อ้าววันนี้พา พี่การ์ตูน พี่นุ พาน้องอังเปาอังเปาโบกมือหน่อย เออ หลานหล่อไหม ดูเอาแล้วกัน อย่ารีบไปสิ นู่น โอ้เจ้าพ่อรีวิว ชาท่าอะไรนะ โอ้เขามีรับถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยที่เชียงดาว นี่นะคะ เออ เอาขึ้นข้างบนก็ขึ้นไปได้นี่พ่อ แต่ก็ดีแล้วล่ะจอดตรงนี้ ได้เดินขึ้น โอ้ไม้สักมันเต็มเลย ดูนะ ดูนะ อาโกตอยอาโกนิดอาโกโมอาโกจิน วันนี้อังเปามาเที่ยวเอาบอกอะไรหน่อยว่ามีความสุขแค่ไหน
มีความสุขมากเลยครับ
หันหน้ามาบอกก่อน เรียกชื่อก่อน
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวอะไรวะ
ผมเดินขึ้น
หันหน้ามา ดูเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก่อน <laughs>